อยากจะให้ทุกคนรู้จักคำว่าจิตอาสาจิตสาธารณะ เพราะว่าช่วงน้ำท่วมเนี่ยถ้าไม่มีพวกจิตอาสาจิตสาธารณะ ไม่มีทหาร จิตสาธารณะ เราจะหายนะ ถ้าจะไม่หายนะมันต้องมีพวก จิตอาสาจิตสาธารณะ
สิ่งที่ได้จากงานอาสานั้น ใครที่ไม่เคยเดินผ่านประตูแห่งการให้และแบ่งปันนั้นจะไม่เข้าใจ มันเป็นความสุขซึ่ง บางคนนั้นจะไม่เข้าใจไปตลอดชีวิต บางคนเกิดมาไม่เคยเข้าใจมันเลย เพราะเขาไม่เคยให้ เขามีแต่รับ ยามที่เรารับนั้นเราก็จะรู้สึกดีมีคนให้เรา ความสุขจากการรับตรงนั้นเนี่ย ถ้ามาเทียบกับการให้แล้วนะ มันเทียบกันไม่ได้เลยสักกับ สักกันนิดเดียว ยามที่เราให้ในยามปกตินั้นมันอาจจะดูเหมือนกับว่าอ้าวนี่ไงอ่ะขนมแบ่งปันกันแต่ยามที่เป็นงานอาสาในยามภาวะวิกฤตเรียกกันว่าภัยพิบัติแล้วกัน ภัยพิบัตินั้นมันมีแต่คนที่จะต้องดูแลตัวเองเอาตัวรอด อย่างน้อยไม่ตัวเองก็ต้องคนข้างๆน้อยมากที่จะกล้าอื้อยื่นมือไปเพื่อที่จะช่วยผู้อื่นอะ ตรงนั้นแหละความสุขมันอยู่ตรงนั้นว่าเขา เขาได้สอบผ่านใน จิตวิญญาณแห่งการเป็นผู้ให้และแบ่งปันหรือเปล่า วันที่คุณต้องลุกขึ้นยืนแล้วถามตัวเองว่า ทำอะไรอยู่ ทำไมต้องทำขนาดนี้ เราไปติดหนี้ติดสินใครมาเหรอ เรื่องต่างๆเหรอแต่พอคุณสอบผ่านตรงนี้ปั๊บวันที่คุณแทงทะลุคุณใช้ใจของคุณแทงทะลุ เพดานแห่งความเป็นการให้และแบ่งปันขึ้นไปอยู่ในโลกอีกโลกหนึ่งซึ่งโลกในตรงนี้นั้นมันกลายเป็นโลกที่ มันมันไม่ธรรมดา ผมเล่ามาเป็นเป็นเรื่องแบบนี้ไม่ได้ลองไปค้นหาดูเอง ว่าวันหนึ่งซึ่งคุณสามารถที่จะให้คนอื่นโดยที่ว่าคุณไม่ดังลังเล คุณไม่ได้ลังเลกับการที่คุณจะให้อะไรใครแม้แต่กระทั่งว่าในส่วนที่อาจจะทำให้คุณต้องเสียชีวิตด้วยซ้ำ คุณอาจจะไม่ได้กลับมาอีกเลย แต่คุณก็ยังไป ตรงนั้นแหละที่มันจะบอกกับคุณว่าคุณ คุณได้ผ่านเข้าสู่โลกนี้แล้ว สวรรค์ที่เราได้เคยมองมองกันเอาไว้นั้น ผมไม่รู้ว่าใครเคยไปสวรรค์มาแล้วมาเล่าได้ยังไงนะ แต่สวรรค์มันเป็นจริงสำหรับคนอาสา เมื่อเขาได้ ให้และแบ่งปันไปจนถึงจุดจุดหนึ่ง คำตอบพวกนี้ต้องหาเอาเองครับ